วันนี้เราก็จะ ไปทำบุญนะครับ เอาน้องหมูแดงไปในวันนี้ คือผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปน้องหมูแดงเนี่ยนานแล้ว หลายเดือน เป็นเดือนแล้วมั้ง เดือนสองเดือนนี่แหละมั้ง หรือเปล่า <laughs> อยากขับพี่หลามอยู่นะ เอาตรงๆอ่ะวันเนี้ย แต่แบบ แล้วเราจะมาทำบุญทั้งทีเราขนของไม่ได้ไง นะ ผมก็ยังไม่เคยทำบุญโดยการแบบล้างห้องน้ำให้วัดเลยไง ก็เลยแบบ ลองดูดีกว่า
อันนี้หนูขอมาล้างห้องน้ำวัดได้ไหมคะ
ได้
ล้างได้เลยไหมคะ
ได้ มีอุปกรณ์ไหม
โอเคครับ ก็สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง T&T Rider นะครับผม วันนี้เราก็จะ ไปทำบุญนะครับ เอาน้องหมูแดงไปในวันนี้ ทำบุญโดยการ ล้างห้องน้ำวัดนะฮะ นะครับผม ก็ น้องหมูแดงซิ่งฮะ <laughs> ไปทำบุญกันฮะ วันนี้ ปีใหม่แล้วเนาะ เราก็เลยต้องแบบ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยการทำบุญหน่อยนะครับ คือผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปน้องหมูแดงเนี่ยนานแล้ว หลายเดือน เป็นเดือนแล้วมั้ง เดือนสองเดือนนี่แหละมั้ง หรือเปล่า <laughs> น่าจะเดือนนึงแหละนะ เพราะว่าผมก็ส่วนใหญ่ ไม่ได้ถ่ายเลย ขับทุกวันแต่ก็ไม่ได้ถ่ายเลยครับ เพื่อแบบ มีคนคิดถึงกัน น้องหมูแดง เอามาถ่ายคลิปซะบ้าง เอ้ย รอบขึ้นไวมาก หลายคนอาจถามว่าพี่ท่อพี่ทำไมเบายัง ก็มันท่อผ่าหมกนะ <laughs> มันก็จะไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โหลูกเท่
จะบ้าหรือไง
โอ้โห ไม่ดูรถเลย ยูเทิร์นอะไรอย่างเงี้ย ไฟเขียวเขาไม่ให้กลับรถนะตรงเนี้ย รับไก่อันตรายจริง นะ ในกรุงเทพเนี่ยมีทุกรูปแบบอะฝ่าไฟดงไฟแดงไม่เคารพกฎเนี่ยมีเยอะแยะเลย เราต้องอย่าประมาทนะ เมื่อกี้เราอุตส่าห์วิ่งล้อซ้ายมาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวจะไปซื้ออุปกรณ์ก่อนนะ ตอนนี้มีแค่เป็ดโปนะฮะ เรายังไม่มีแปรงเดี๋ยวเราไปซื้อแปรงก่อน เฮ้ยทันเขียวปะวะเอ้ย อ่ะไหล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 ตามทันอยู่ ไปลุยกันต่อฮะ โอ้ย เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบ เอ้ย ไป อยากขับพี่หลามอยู่นะเอาตรงๆอ่ะวันเนี้ยแต่แบบ แล้วเราจะมาทำบุญทั้งทีเราขนของไม่ได้ไง ก็เลยต้องเอาน้องหมูแดงอเนกประสงค์นะฮะเก็บใส่ใต้เบาะ มันก็จวดอยู่นะฮะ <laughs> ใครบอกว่ามันไม่จวดก็จวดอยู่นะฮะ อะไรเนี่ยพี่วีออสเนี่ย ใส่ขาสั้นนะวันนี้ พอรู้ตัวเลยว่าต้องล้างห้องน้ำไงก็เลยใส่ขาสั้น เอ้ย ออกฝาหน่อย เอ้ย อ๋อพี่กระบะพี่ไม่ไปผมก็ไม่ได้ไปด้วยเลย ไป ไปฮะ เออ
อากาศมันเย็นๆกันเลยด้วย
เออ เฮ้ย แต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะถนนเส้นรามคำแหงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอย่างเหี้ยเลย <laughs> เหี้ยกว่านี้เยอะนะครับนี่เดี๋ยวมา ร้านไม่รู้ร้านเปิดยังวะ น่าจะเปิดแล้วแหละ บ่ายแล้ว
น้ำ20 บาทมันมีตรงนู้นปะ
เออตรงปลายเลยอะ เขาบอกว่า ถ้า ล้างห้องน้ำแล้วอานิสงส์มันจะแรง เราเลยอยากมาล้างห้องน้ำบ้าง <laughs> ไม่ได้หวังบุญเลยจริงๆไม่ใช่หรอกนะครับก็คือแบบ นะผมก็ยังไม่เคยทำบุญโดยการแบบล้างห้องน้ำให้วัดเลยไงก็เลยแบบ ลองดูดีกว่า เปิดปะน่ะ
อ้าวเปิดเย็นว่ะ
ตายแล้วไม่เปิด อุ้ยไม่เปิดอ่ะ สงสัยจะเปิดเย็น
ไปวัดเลยใช่ป่ะ ถามก่อนว่ามีอุปกรณ์อะไรหรือเปล่า
เออ
ก็ไปในวัดเลยว่ามีอุปกรณ์อะไรหรือเปล่า
เออได้
มีอันเดียว
เดี๋ยวไปวัดเลยแต่ปกติวัดมันต้องมีอยู่แล้วแหละ
มีบางทีมันพลาดไม่ได้ไง
อุปกรณ์อ่ะ
ไอ้เริ่มอยู่แล้วถามว่ามีทำความสะอาด
เออ
เผื่อวันหลังมาล้างจะได้จับอันดีๆไม่ใช่เปิดอะไร
อย่าเพิ่งมานะลูกพี่ รถเยอะอยู่นะวันศุกร์เนี่ย โอ้โห ทางดีจัด
วางของข้างบนด้วย
เดี๋ยวเรามาวัดแสนสุขนะ นั่น ปึ๊บชึบชึบชึบ ทางออก เราเข้าทางออก
มึงบ้าหรือเปล่า
<laughs> ขออนุญาต <laughs> ไม่เป็นไร ที่จริงเราปกติเราจะเข้าทางนั้น ตรงไหนดีอะ
นี่มันกุฏิ
ห้องน้ำตรงไหนวะ
ห้องน้ำซ้ายมือป่ะ
เออ
ดูสภาพก่อน น่าจะสะอาดเลย สะอาดแล้วอ่ะดิ
สะอาดแล้ว
เข้าไปดูก่อนจอดไปก่อน เขาทำความสะอาดดีจะตาย
อืม
แค่มา
อันนี้มันห้องน้ำโรงเรียนป่ะ เออห้องน้ำโรงเรียน
เขาไม่ได้ใช้ด้วยกัน
เดี๋ยวไปดูข้างในไหม นะห้องน้ำพระตรงไหนเอ่ย
วันนี้วัดใหญ่เนาะ
วัดแสนสุขอ่ะ จึ๊บจึ๊บปึ๊บ โอ้ยลูกพี่ทำไมย้อนสอนกับนี่ไงห้องน้ำเนี่ย ลูกพี่ไม่ดูลูกศรเลย เนี่ยห้องสุขาห้องน้ำหญิงเนี่ย
ห้องน้ำดีแล้วดอกตรงนี้ก่อน ก็สะอาด
อืม
เขามีนี่ไงของตรงนี้ตรงนั้นเอาไว้
อืม
นี่มันสะอาด
เนี่ย
มีแปรงขัดอะไรด้วย
เนี่ยฮะ
ไอ้แปรงขัดนี่
เขาบอก พันอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เหมือนเขาทำความสะอาดไปแล้วอ่ะ
เหรอ
ดูดิมันห้องน้ำหญิง พระที่นี่ขยัน
อืม
เวรดีนะ
ไป
ไปใต้เบาะให้หน่อย แต่ถามว่าขัดได้อีกไหมก็ขัดได้อีกนะ วัดสะอาดโล่งโปร่ง มีให้อาหารปลาด้วย
บอกพระก่อนก็ได้พระ
ดูก่อน
ไปเดี๋ยวเราติดต่อพระก่อนนะ <laughs> เราจะมาล้างห้องน้ำนะครับไป
อันนี้หนูขอมาล้างห้องน้ำวัดได้ไหมคะ ล้างได้เลยไหมคะ
มีอุปกรณ์ไหม
มีน้ำยามาค่ะแต่ว่าหนูเห็นมีอุปกรณ์อยู่ ล้างได้เลยนะคะ ค่ะ ที่เราไปล้างห้องน้ำชาย
ไป ก็ เดี๋ยว ทำบุญกันครับล้างห้องน้ำ เจ๊ต้าอยากทำบุญนะครับ ไป
ดู เอาไว้ที่นี่ไปเลย
ไปล้าง ให้ต้าล้างก่อนเดี๋ยวเขาล้าง จะได้ถ่ายของที่รักไง
นี่ห้องน้ำหญิงนะเขาแยกกันนะ
ก็รู้แต่ก็เข้าไปถ่ายไงเดินเข้าไปถ่ายไง
แล้วก็โอเคอยู่แหละ ล้างได้เลย เอาไปทิ้งเอาไปใต้เบาะกันขี้เกียจเดินไป
อืม
เราไม่ได้เอาถุงอะไรมาเลยนะผ้า
อืม
เราควรเอามา อันนี้ค่อยซื้อใหม่ได้ไหมเอามาเช็ดได้ไหม
ชุดอะไรอ่ะ
เช็ดขอบนู่นนี่นั่นตรงนั้นเต็มไปหมดเธอซื้อใหม่สิ
อืม
เขาจะแวะร้าน20 บาทแต่ไม่ได้แวะไง
อ่าอ่ะ
One eternity later.
นี่ฮะก็คอสตูมเรานะแต่งตัวมาล้างห้องน้ำวัดนะครับ ก็ให้เจต้าล้างไปก่อนนะครับ ไหนต้ามาดูซิคนล้างห้องน้ำนี่นะครับล้างห้องน้ำวัดนะครับ เป็นการทำบุญนะครับ เขาบอกว่าอันนี้สงแรงก็มาล้างห้องน้ำวัดนะครับ ก็คือผมก็ล้างไปแล้วห้องผู้ชายคือเจต้าไม่มาถ่ายให้ผมไงนะครับ ก็ เดี๋ยวรอเจต้าล้างเสร็จก็เดี๋ยวเราก็กลับไปแล้วนะครับก็วันนี้อย่างว่าเราเอาน้องหมูแดงมานะครับ อันนี้ถ่ายในมือถือนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็น วันใหม่นะครับเริ่มปีใหม่ได้ดีนะครับโดยการมาทำบุญล้างห้องน้ำวัดนะครับผมก็ ดูมือนะครับ เราล้างห้องน้ำไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแค่นี้ เราทำบุญดีกว่านะครับมือเราดูแลทีหลังได้นะครับเราเอาบุญก่อนนะครับก็สำหรับคลิปนี้แล้วก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง T&T Rider เราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน สำหรับคลิปวันนี้น้องหมูแดงก็พามาทำบุญแล้วนะครับก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ วันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ นี่
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.